นกทำงานอยู่ ประจักษ์ตาดีไซน์เป็นโรงแรมเป็นงานโรงแรมครับ บัดนี้นกเอามาแช่ตู้เย็นไว้แม่นบ่ คือมันผ่านยุคเรามาแล้ว เขาก็เอามาให้น้องเอานี่แหละเอามาให้คนในครอบครัว ซึ่งเขาก็จะกินเค้กกันแล้วทีนี้เปิดประตูเย็นออกมาปุ๊บ เค้กไปใส่สันว่า แม่หอยเลยว่า เห็นบ่สันน่ะ หันบ่เห็นก็แสดงว่ามีคนกินแล้ว มันเลยมีคนในครอบครัวคนหนึ่งว่าเอาผู้ใดกิน กินได้จังไหน เอาไว้จะกินอยู่แม่ เอาบ่เห็นก็แสดงว่าคนกินแล้วตัวสิไปหามาอย่างคันสิบ่คนในเฮียนเจ้าของนี่บ่กิน นี่แม่ว่าคำนี้ซึ่งเป็นคำที่เขาเคยสอนเรามาตั้งแต่เด็ก เราก็ได้มาได้ยินอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เป็น นะครับ ไม่ ทำไมต้องห่วงกันด้วยคนในบ้านเดียวกันสินะครับ อยากเห็นน้องอาย น้องอายนอนเหรอครับน้องคิดว่านอนแล้ว มือแรงเลยอยากเห็นกลับไปเขากลุ่ม ถามว่านั่นก็สิอัดคลิปแล้วก็สิไล่อีกจักรอบนึงมันเข้ามา ผู้บ่าวขากำ <laughs> ตำนานนี่หลี ค่ากรรมคืออะไรดิ ค่ากรรมคือการออกแบบดิ เพิ่งก็ลงเรียนเนาะไปได้แทนบ่แม่นบ่แม่นแนวเจ้าของ พี่น้องว่านกเก่งค่ะบ่เอานกเรียนสามารถเรียนในสิ่งที่เจ้าของบ่ได้มักนี่ได้จนจบ พอคิดว่าจบม.6 ต้องไปเป็นหมอลำ ให้ตะมูเฮ็ดให้งานก็ได้ คิดถึงพี่นกครับคิดถึงเหมือนกันครับ บอกคือพอพี่เคย นี่อย่างนี้ บอกคือพอพี่เคยเวลาของกินบ่เห็นแต่ถามหา คนในบ้านกินบ่เป็นโจรปะนะ <laughs> แม่นประมาณนั้นประมาณนั้นครับ น้องไม่มากับพ่อหรอใช่ไหมครับ มาครับ แต่เขานอนข้างล่างครับเพราะเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะโดนแอร์ ถึงแอร์บ่ได้ยังเป็นไข้อีก เก่งมากเลยครับพงศกร เบิ่งได้เหมือนมือ นกอัน นกเฮ็ดเป็นเหมือนเด้ครับนกเคยอยู่ครัวไทย อยู่ครัวไทย นกใส่อันหมวก ผู้ซอยกุ๊กน่ะจะว่าผมโล้นหมดตอนนั้น ใส่หมวกอยู่ในร่มเนาะผมเขาบ่ได้ถืออากาศสังเกตบ่เชฟ กุ๊กเฮ็ดงานใส่แต่หมวกแล้วผมโล้นผมหยังหมดเด้ครับ อยู่ครัวไทยแล้วก็เคยอยู่ครัวแพนตี้ผลไม้ เคยอยู่ครัวเบเกอรี่ เคยอยู่ครัวยุโรป โอ้เฮ็ดเป็นเหมือนเด้อ แต่ไม่เคยอยู่แผนกจัดดอกงูหน่อไม้ไม่เคยอยู่ แต่เป็นคนชอบ ทำเค้กครับ ตอนนั้นอยู่ครัวเบเกอรี่ก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ด เค้กเฮ็ดหยังแล้วก็สิได้บางมื้อก็สิได้ออกมาต้อนรับอยู่หม้องบุฟเฟ่ต์หน้าโรงแรม เนี่ยเวลาทัวร์จีนทัวร์หยังมาจั่งซี้นะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันไม่ใช่ เฮาบ่ได้มัก เฮาเฮ็ดได้หมดแต่ว่าเฮาบ่มักนะครับ เราอยากเป็นหมอลำ ตอนนั้น พอออกจากโรงแรมนกอยู่สองโรงแรมครับเซ็นทรา แกน ที่อยู่ข้างเซ็นทรัลนะครับ นกก็อยู่หันตอนนั้นก็คือ บัดนี้อยู่เซ็นทราประมาณ6 เดือนเขาปิดปรับปรุงก็เลยย้ายไปประจักษ์ตาสองโรงแรมครับ พอออกงานโรงแรมปุ๊บนกจังได้มาเฮ็ด C1 Book Center ขายสมุด หนังสือ ความรู้มันก็เกิดขึ้นจากเขาขายหนังสือเขาอ่านหนังสือหลาย ก็ขายหนังสือมา โดนเติบ <laughs> จากเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ ผู้จัดการก็น่ารักมาก ชื่อพี่นกเหมือนนกเลยถ้าพี่นกได้เห็นคลิปนี้ก็จะจำได้สอนนกมานกเป็นพาร์ทไทม์เงินเดือนนกนี่ 8,000 แต่นกได้เงินเดือนเดือน10,000 กว่าเลยนะครับเพราะว่านกทำโอทีทุกวัน เขาตะเสา ออก มู่เขางาน8 โมงนกเขางานตี 5 6 โมงเช้าหอด3 ทุ่ม 4 ทุ่มคู่มือเลยเก็บเมียนทุกอย่าง ครับตอนนั้น C1 Book เป็นงานสุดท้ายของนก C1 Book Center สวัสดีครับนะครับ แล้วนกก็ออกมาอยู่กับศิลปินผู้ไทย ว่า ตอนตะกี้อยู่กับอีสานอีสานไม่ได้งานหลายนะครับ ฤดูกาลหนึ่งก็งานไม่เยอะมันก็เลยเลี่ยนไปน้ำไปล่ำไปน้ำมันเหมือนกันเขาโรงเรียนควบกัน อยากเฮ็ดเค้กเป็นบ่ครับ ไปซื้อ เครื่องตี ครีม แล้วก็เตาอบ เฮ็ดบ่ยากหรอกครับเอ๊ะ YouTube เต็มอยู่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้ถิ่มตัวนกเฮ็ด ตอนเรียนใหม่ๆ ถูกหวยรางวัลที่1วงแรกจ้างเสียงวีหกโอ้ขอบคุณครับ ให้ถามเนี่ยตอนนี้บ่ได้เป็นหมอลำคิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดอีหยังอยู่ ถ้าตอนนี้นกบ่ได้เป็นหมอลำบ่ครับ นกเคยคิดว่า นกสิเปิดสิหาเงินมาเปิด ร้านเบเกอรี่ครับ เฮ็ดคุกกี้เฮ็ดหยังสิขายนกคิดว่าเป็นตารวยนะตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเพราะว่าตอนก็เรียนสายนี้มา เพราะว่า นกบ่มักการแบบว่าเฮ็ดงานเป็นเวลา ซึ่งมันมองนกมองว่ามันบ่เป็นอิสระแล้วหรือว่านกอาจจะบ่มี นกอาจสิบ่ทันได้มีแบบว่าความรู้สึกว่า มีความสุขกับการทำงานก็ได้นะครับนกมีตั้งแต่รู้สึกว่ายามใดสิเลิกวะ หยุดก็บ่ได้ไป หยุดก็บ่ได้หยุดบ่ได้ไปไสจังซี้นกก็คิดไป นกก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอาจจะแบบ เก็บเงินมาซื้อเครื่องเตาอบมาเฮ็ด เค้กขายบ่คิดจั่งซี้ล่ะ นกมาระเบียบบ้านแม่ตัวจ่อยๆครับ ตะกี้กินนี่เขาบ่อ้วน ตะกี้อยู่ระเบียบนะ52เนาะ เอว27เคยเห็นผู้ชาย เอว เอ็ดบ่ครับเอวนก27นึงนี่ ไม่เห็น หน้าอาอายมันเหงา หงอยเลย <laughs> เสียจังได้เขานอนแล้วลูกนอนก่อน สู้ชีวิตเก่งมากตามตลอดครับ สวัสดีเอลเอส ตอนนี้ก็พยายามเอฟอยู่รีวิวแต่ว่ามันคือน่าลงแต่วันนี้ บ่เอ็ดกับอก เมื่อใดจะมาแสดงแถวรังสิต มีแต่ถามล่ะบัดยามไปแล้วก็บ่มาหา เมื่อเพิ่นเอายาดมไปเพิ่นบ่เอาฝาไป โอ้ลูกพี่บ้า ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยขอบคุณครับ เมื่อคืนตีกันหลายรอบแห้งพี่น้องไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังเด้อ มันม่วนนี่ล่ะหมอลำม่วนเขาว่า <laughs> เท่านี้หล่อแล้วขอบคุณครับ ขอแค่ไม่ได้ขยายชุด ก็ดีแล้วครับ ยุศิลปินผู้ไทยแห่งจอยดำแมนพอวี่แล้วพาลามางกลางเวียนตอนนั้นก็เลยดำสมัยตะกี้มันเป็นสมัยเคอร์ฟิว สมัยเคอร์ฟิวสมัยหมอลำเล่นว่าเป็นเวลาวุ่นวายกันเบิด พลังงานก็ได้เล่น8 โมงเช้า ย้อนว่า เขาว่าให้เล่นยามกลางคืน เวลานี้ต้องนอนแล้วต้องเข้าบ้านแล้วใช่ไหมครับ ล่ำตากแดดคู่มือตะกี้ ลูกชายหล่อมากครับขอบคุณครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ แยกย้ายนะครับพักผ่อน ตั้งใจทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวมื้อแรกมันสิตาตูบ ขอบคุณมากนะครับดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาส ถ้าลูกตื่นมานะครับเดี๋ยวเผื่อนกได้ไลฟ์หรือว่าไม่งั้นก็รอกันที่กลุ่มเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้นกสิได้ออกกลุ่มเปิดอยู่ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันป้า3,000 กว่าคนหมดตอนนี้นกลืมเบิ่ง วันไปเมื่อแล้ว อยากเห็นซิกแพคพงศกร สิว่าได้ศัลยกรรมบ่เนาะวันนี้ชอบเวลาพงศกรแต่งตัวอยู่บ้านเซอร์ดี โอเคครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ